สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้อง คลิปนี้ เราสิไปหาแม่โดมกันครับ มาเบิ่งกัน ผมสิเอา มาลัยไปเซอร์ไพรส์วันเกิดเพิ่นนะครับ มาดูกัน ว่าแต่ อยู่ไหนเนาะบาดนี่ เต็นท์ใหญ่เราของเงิน เต็นท์ใหญ่เราเห็นแล้ว แต่ว่า ไปไหนเนาะแม่โดม เดี๋ยวนอนอยู่ฮะ Happy birthday to you <laughs>
รางวัล
สุขสันต์วันเกิดครับ
รางวัล
หยังเอาแต่ใส่มาให้
ของขวัญวันเกิดเนาะ
เอาแต่
ใส่มาให้หลายเยอะแยะ
สุขสันต์วันเกิดครับแม่ สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮง
สาธุสาธุ
ร่ำรวย
ดีมีแฮง
บ่มีหยังให้เด้นี่
ฮะ
บ่มีหยังให้ดอก
โอ้
จักสิให้หยัง
เราขอก่อน
ไม่รู้จะซื้ออะไรให้ เดี๋ยวให้ อันนี้ไปซื้อเองดีกว่า
กินข้าวเลย
<laughs> ฮะ
กินข้าวเลยสิ
กินแล้ว
น้องหลาเฮ็ดหยังน้อโอ้ยน้อ
นี่สุขสันต์วันเกิดครับแม่โดมครับ สุขสันต์วันเกิดครับ อันนี้ของผม แล้วมีของแม่ฮักผมนะครับ ทีมงานบ้านฮักเพิ่นให้อีก500คะแนน เดี๋ยวผมโอนให้อีกทีหลัง
ลูกชายด้วยค่ะ
นี่
ขอบคุณนะคะขอบคุณขวัญวันเกิดจากลูกชายค่ะ ทำเนี่ยเขียนให้หน่อยนะ
เดี๋ยวผมเขียนให้ มีช่ำนี้ละมีให้ช่ำนี้ละ
ต้องแค่นี้ก็ดีแล้วลูก เอ้ามีเขียนเนี่ย
อะไร เดี๋ยวเขียนให้เอาไว้ก่อน
กับแป้ง
เพราะว่าของมันยังอยู่ในลังตอนนี้ ปีนี้
เมื่อย
48
เมื่อยลูก
โอ้หุ่นเพิ่นได้ยังบ่คำเลยเพิ่นได้ บักลายเอาของฝากหุ่นเค้กผู้ใดเอามาให้นะ
โชเฟอร์รถหมอลำ
โอ้เพิ่นก็ได้เค้ก
เขาตัวมา
เขาตัว
เออเขาตัวไป
เขาตัวไป
เขาตัวว่าเขาผิดกันว่ะ
โอ้ แม่ลุงสวัสดีครับ
ไปเซอร์ไพรส์เฮา โอ้นางหลาเอ้ย เฝ้าแต่น้อเนาะ หลาเอ้ยคือเฝ้าแต่น้อลูกเอ้ย
เอ้ย รุ่นนี้แต่งทุ่มนึงกับท่าน โอ้ยอย่าว่าดูตั๋นอรรถพลบ่ได้รอดถ้าตั๋นอรรถพลรอดโลกวันนี้ว่ามีคนขี้หายแล้วแม่
ความจริงนั่นล่ะ มันเป็นความจริงแล้วของผู้ให้อะ
เออ <coughs> โอ้ย ไอ ไม่ได้จัดของครับพี่น้อง สดแล้วครับ นี่ อันนี้อีก 500 อันนี้แม่ฮักผมเพิ่นโอนมาลัยวันเกิดให้แม่ พี่น้อง ครับ
ร้านพร้อมบ่ แม่สิใส่
ฮะ
แม่สิใส่ไปเอามาลัย
ใส่เอามาลัย
อยู่ในรถ
พาวเวอร์บ่
บ่พาวเวอร์ดอก บักกอก มาลัยระบบบักกอก
โอ้ คือดีแท้ อ๋อ เป็นตาสมแท้ ฮะ
เอา เอา
เอาหยัง
ไว้น่ะ
ผมสิย่างสูงไว้แล่นตัวสิเดียว
โอ้ย บ่บอกกับผัวมันใส่ทับ
เอาก็ว่าย่างไว้ ย่างมันบ่ไวปานใดเด้ คันแล่นนี่สิเร็วอยู่
พวง 20 บาท
รถผู้ใด
พวงแบ่ง 20 ไอ้แก้ม รถไอ้แก้ม 49
พวงละ 20
เออ พวงละ 20 น่ะ เขาเฮ็ดไปแล้ว
นี่นะ พวงมาลัยบ่
บักตัน มึงเฝ้าไปก่อน
บ่ พวงมาลัยมันอยู่หม่องใดใช่ไหม
มันห้อยอยู่ในรถนั่นล่ะ
จักบาท
อันพวง 500
พวง 500
เออ
ถามขายเลยเลย <laughs> รถอยู่ไส
มันอยู่แถวที่ 2 อะล่ะ หันดากมาทางนี้
บ่ รถจอดอยู่หม่องไหน <laughs> แถวที่ 2 บ่อยู่ รถจอดอยู่หม่องไหนจะได้ย่างไปเร็วไง
ออกไปตรงไปนั่นล่ะ
อยู่ทางหน้าบ่
เออ
บ่จอด บ่จอดทางหลัง
ไป ไป
ยาริสสีดำ
ใช่
มีสี่ล้อ พวงเดียวป่ะแม่ พวงเดียวป่ะ ครับ ครับ <laughs> เดี๋ยวผมเอาไปหน่อย ไปเอาของให้แม่รุ่งก่อนนะครับ เอาของก่อน โอ้ย อึบอับ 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 <laughs> ทักทายครับ มื้อนี้นะครับ นี่พี่น้อง เก้าอี้มาแล้ว เก้าอี้มาแล้ว มื้ออื่นก็กลับไปทางพุ้นแล้วครับพี่น้อง ทางสมุทรปราการ มื้อนี้หวังว่าพี่น้องที่ใจดีกับตั๋นอรรถพลแหน่เด้อครับเด้อ พอได้ใช้จ่ายแต่ละมื้อแต่ละเว็น ลำพังถ้าได้ค่าโตนี่ก็ลำบากอยู่ บอกเลยว่าลำบากอยู่เด้ เพราะว่ามาลัยเฮาก็บ่ได้ซุมื้อ โดนๆ ได้นะครับ เมย์สวัสดีครับ ทางไหนดอกวะ รถอยู่ไสซะนี่ คือสิจอดอยู่ไกลแท้ อ๋อ พุ้นเห็นแล้ว เอาเบิ่งบรรยากาศข้างหน้าอีกจักรอบหนึ่ง ก็สิปิดคลิป แต่สิได้เอาของไปให้แม่โดม โอ้ ได้ลำไยผู้ละถุงคือแท้ ธรรมดาเลย กินลำไยเพื่อชาติ
กินลำไยเพื่อชาติ
โอ้ย บ่คือ บ่คือ เจ้าเว้าบ่คือ พี่พศ มันบ่คือ มันบ่แข็งแรง ของขายหลาย โอเคครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ บ่มีหยังหลาย แต่ก็มาทักทายพี่น้อง เอาของขวัญวันเกิดให้แม่โดม ก็ภารกิจเราก็เสร็จแล้วนะทุกคน อะไรมากมาย รถอยู่ไสซะดิ ผมสิได้ย่างอ้อมหาเลยบัดนี้ อ๋อ นี่ไง เห็นแล้ว โอเคพี่น้องครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆ ของตั๋น อรรถพล ลำเพลิน Official ด้วยกันแล้วกันครับพี่น้องครับ ลาไปก่อน คืนนี้พ้อกันครับ ตลาดนัดอาม่าปันสุขนะครับ คลอง 7 นะครับ คลองหลวงปทุมธานีครับพี่น้อง อย่าลืมมาให้กำลังใจพวกเราทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำกันแล้วกันครับ สวัสดีครับ